ที่สวนไผ่เก็บเสร็จแล้วนะคะ พริกเก็บหมดแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเก็บที่สวนกีวีกันต่อ คราวนี้ก็จะเหลือแค่ที่สวนกีวีนะ พริก ที่สวนไผ่แปลงเดียวก็หมดแล้ว มีแปลงเดียว ที่บ้านก็มีสองแปลงก็เก็บหมดแล้ว จากนี้ไปเราก็จะเคลียร์ที่สวนกีวีอย่างเดียวค่ะ พริก ไปกันค่ะ มาต่อกันที่สวนกีวีนะคะ เก็บพริกกัน ที่สวนกีวี ลุยกันค่ะ เย็นแล้วนะคะ จะ 5 โมงแล้ว เริ่มมืดแล้ว ไฟเริ่มเปิดแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านกัน กลับบ้านกัน ดูซิวันนี้จะได้กี่กิโล เมื่อเช้าเก็บไปแล้ว 7 กิโล อันนี้ได้กี่กิโลเนาะ 5 กิโลได้ไหม 5 กิโลได้ไหม จะได้ไหม 20 โลพรุ่งนี้ วันนี้กับพรุ่งนี้รวมกันต้องได้ 20 โลนะ กลับบ้านกันค่ะ มืดแล้ว เก็บได้ทั้งหมด 12 เอ้ย 13 กิโลนะคะ อันนี้ลังละ 5 กิโล และอันนี้ 3 กิโล ทั้งวันได้แค่เนี้ย ได้แค่เนี้ย ยังสวยอยู่นะ พริกยังไม่ดำเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้ไปเก็บเพิ่มอีก 7-8 กิโลนะคะ